แล้วคอยดูมีคนตกใจตัวละครผมแน่
เออ
โดน jump scare
แต่พี่กลัวเน็ตหลุดเนี่ย
เหมือนกันพี่หนูกลัว
เน็ตหลุดก็แจ็คพอตค่ะ
กลัวเน็ตหลุด
เอา
เน็ตหลุด 3BB กิกะทีวี ชิปรอ L to run แต่ I play in phone I have a button
เออ ใครเล่นเป็นช่วยบอกพี่หน่อยพี่ลืมหมดแล้วอะ
ไม่คือคลิก
อ๋อผมเล่นเป็นผมเล่นเป็น
L2 คลิกไม่คือให้เรากดชิปหรือว่า L2 เพื่อวิ่งอะพี่
กด shift กด shift กด shift กด shift
กดชิปไม่ก็ L2 ก็ได้แต่ของหนูมันวิ่งได้อยู่เลยเพราะมัน
ใช่ใช่
ทุกคนอยู่ไหนอะ
ตามพี่มาแล้ว
ทุกคนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไปก่อนเลยไปเดี๋ยวพี่ดูน้องให้
เดี๋ยวให้พี่จ๋าไปเอากุญแจอะเดี๋ยวผมไปพาทุกคนมาก่อน
ประตูไหน
นี่เห็นพี่ไหมเนี่ย
ตอนนี้พี่อัดคลิป
มาเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่รอหนูด้วยพี่
อยู่ใช่ปะ อยู่ใช่ปะ
มีรอยเลือดอยู่อะ
พี่วิ่งโคตรไวเลย
รอยเลือด
พี่อัด
ไอ้รอยเลือดเหรอ
คนอะ
คลิปอยู่ใช่ปะ
มันน่าจะไม่ใช่รอยเลือดคนแล้วมันน่าจะไม่ใช่รอยเลือดคนและรอยเลือดปีศาจ
เลซี่มาเร็ว เลซี่แหลกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หนูวิ่งอยู่
ระวังด้วยแบบนี้จำสแกร์เยอะ
น่าจะแหลกด้วยแหละ
ได้แล้วคีวัน
มันแหลกด้วยมันแหลกด้วยเออมันเริ่มกระตุกแล้ว
โอเคคราวนี้ไม่ต้องพูดสิ่งที่แบบอยู่นอกอันนี้นะพูดสิ่งที่อยู่ในเกมพอ
รอแคท
โอเคผมจะบอก
คืออะไร
ผมได้กุญแจแล้วใจเย็นทุกคน
ให้เรา หากุญแจเหรอ
ได้ กุญแจแล้ว
I should follow the footstep
เยอะเยอะ
พวกเราควรตามรอยเท้าไปรอยตีนใครอะตามไปดิ
โอเคตามไปเลย
ไปจริงใครไม่รู้
ตามรอยตีนไปกัน
อ้าว
ทำไงอ่ะกี่คราวนี้
รัน
อุ้ยทำไมลุงพรชัยทำไมลุงพรชัยไม่ทำความ
มาแล้วก็ไปตรงนั้นต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สะอาดรอยตีนอะ
เบคอนมานี่มาเบคอนมานี่
<laughs> อย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว
อะไร
ตามมาตาม
เสียงตีน
ทิ้งหนูไว้คนเดียว
เสียงตีนโคตรดัง
เสียงตีน
ผมไม่ได้ยินเสียง
หนูเบาเสียงไปแล้ว
พี่เร็วเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามา
หนูเบาเสียงไว้หนูเปิด
อ๋อแล้วพี่คนนั้นนะอ๋อ
ใครหากุญแจเจอ
พี่จ๋าหรือเปล่า
ผมเอง
ถุงไม้แดง
หนูเสียวด้านหลังอะ
ต้นไม้แดงแล้วก็มีผีคอยาวยาวยาว
เสียวตูด
มานี่มาเลซี่
เขา เดี๋ยวแป๊บนึงอ่านก่อนมันเขียนว่า
น้องนี่ครูดูเป็น
เอ้ยมัน
อะไร
เออไม่ต้องอ่านปะ
But what a sakura tree be doing here?
อะไรอ่ะ jump scare
ตาม ผีนั่นไงผีมาแล้วผีลูฟี่เว้ย ดูดิผีลูฟี่
โว้ว โว้ว
หันหลังไปซะ
ว้าว
เข้าไปใกล้เอ
วิ่ง
พี่
น้อง
ร้อย
ลิงพี่ลิง
บอกว่าอย่าเข้าไปใกล้
เข้าไปใกล้ๆทำไม
แล้วก็ตาย
เข้าไปใกล้แล้วจะตาย แล้วก็เกิดใหม่ เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกุญแจกุญแจ
อะไรวะเนี่ยพี่งงอยู่เนี่ย
กุญแจ
ลืมหมดแล้ว
กุญแจ
มันวุ่นวายเลยมันวุ่นวายมาก
ที่อัดคลิปอยู่
หนูฟังหนูหากุญแจเจอแล้วหนูหากุญแจเจอแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
เร็วเร็วเปิดเปิดเปิดห้องนี้เปิดห้องนี้เปิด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 
เจอกุญแจแล้ว ตอนนั้นพี่ทิ้งหนูไว้กันนะพี่ทิ้งหนูไว้อะ
อ่ะ
พี่ทิ้งหนูไว้ พี่ทิ้งหนูไว้ทำไม
เปิดประตูแล้วก็เข้าไปเลย
ทิ้งไว้ เอาหลง มันมืดมาก
เกมดีค่ะ
ทิ้งหนูไว้
อุ้ยมีคน
ไม่ว่า
เกมดีกลัวผีโคตร
เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้านะใครอยู่ข้างหน้านะใครร้องไห้นะ
ใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหน้า
ไป
โอ้โห
ระวังอยู่ข้างหลังก็ควรระวัง
หยุดร้องไห้ซะ
อย่างมืดอ่ะ
ไม่งั้น ไม่งั้นจะโดนอัดตูด
กลัว
โอ้แม่สาวน้อย
เอ้ยเดี๋ยวใครบอกว่าตูนะเมื่อกี้ใครบอกว่าตูนะ
ใจมือพี่เปล่า
ไม่
อุ้ยพอเข้าไปใกล้เป็นกลายเป็นเด็กเอง
เออ
มานี่เร็ว
กลัวผี
ไม่ต้องกลัวมันก็แค่เกม
ไปดิ
jump scare มาซะ
ตรงนี้เอ้ย
มันมี jump scare เหรอ
รู้สึกว่าด้านหน้ามี jump scare เลย
มี jump scare jump scare
เออ สะพานไหมตกสะพาน
อย่า spoil อีก
อืม
อย่า spoil ได้ไหมมันน่ากลัว
โอ้แล้วแม่งพี่ใส่หูฟังวันเนี่ยแล้วแม่งเปิด หูฟังพี่ไม่ยิ่งดังอยู่ด้วย
ทำไมพี่วิ่งไวกว่าหนูจังเลยหนูไม่กล้าอยู่คนเดียวรอหนูด้วย
ว้าวถอดหูฟัง ฟัง
โอ้โหเต็มเต็ม
<laughs> ผมก็ตกใจ ตกใจกับ jump scare ตัวนี้จังเลย
น่ากลัว ไอ้เหี้ย
อยากต่อยหน้าผีว่ะ
<laughs>
น่ากลัว
ไม่เคยอยากไปสิ
ใจเย็นก็แค่เกม
ไม่มันโง่ว่า
กดคลิปอยู่
ออกเก่า
ไปไปไปเข้าไปเลยเข้าไป
กันไหนกันนะโอ้เพื่อนไปไหนวะ
ไม่รอเข้ามาก่อนรอเข้ามาก่อนรอเข้ามาก่อน
โอเคมานี่มา
บอกหนูทีว่ามันไม่มี jump scare
เข้าเลย
ด้านหน้าแหละน่าจะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ระวังด้วยบางคนอาจจะเน็ตหลุดกลางทาง
ด้าน ด้านหน้ามีผีตาม
ถ้าโทรศัพท์แบบไม่ดีไม่
ไอ้ตรงนี้แหละไฮไลท์ของวันนี้
ตรงนี้แหละมีผีถ้าพี่จำได้นะ
ใช่
รอมา
ผมจำได้มันจะมีผี jump scare ก็ประมาณก็เป็นลูฟี่นั่นแหละ
อุ้ย ไม่นะกิ๊กฉันตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ขอเอากุญแจด้วย
มีคน ผมว่า มีคนแย่งกุญแจ ไปแล้วได้กุญแจมาละแล้วก็หนี แกจะแย่ง
ที่เก็บกุญแจเครื่องอ่ะ
ผี
ทางออกปีอีลี่
แก
เออ
ได้ยินเสียงเดิน
ไม่ผมไม่อยากได้
แย่งฟรีผม
รอหนูด้วยหนูกลัว
ผมต้อง
ว่าเลซี่
อ่า
เหี้ย
ไม่ต้องกลัวก็แค่เกม
เกมมันจ้าโคตรน่ากลัว
ให้เกมต้อง
ตาม
เอ้ยตกใจ
ตรงนี้ทางตันหรือเปล่าวะ
อู้อู้อู้ เข้าไปทางไหนอะ
ไปทางไหน
ไปทางไหนกันดีอะ
น่าจะทางนี้ เอ้ยทางนี้หรือเปล่า
ขอตามน้องไป น้องน่าจะรู้
เอ้ยน่าจะทางนั้น
พี่นี่พาหาอะไรมาเลย
อ้าว ไอเอ ไอเอ
โอ้ย ผีมา
เออ
แล้วก็ตาย
พี่จะทางแล้วพี่จะทางแล้วพี่จะทางแล้ว
ไอ้กูตายของกู
คนไขกุญแจได้แล้วอ่ะ
โอ้ยตกใจกับผีจริงๆเลย
พี่เข้าได้แล้วพี่เข้าได้แล้ว
หนูยังไม่เข้าไม่ได้เลยอะ
ไม่เป็นไรพี่เข้าได้แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเข้าคนเดียวได้นี่รู้สึกว่ามันก็ไปกันหมดเลย
จริงดิต้องรอ
อืมเข้าเลยเข้าเลยเรียบร้อยบานละบานละ
เออ
เอ้ย chapter 2มันมา chapter 2เลยเหรอพี่
อืมใช่
ไม่ใช
อ้าว่แล้วคนที่ตายอ่ะแล้วคนที่ตายอ่ะ
ใช่
คนที่ตายมันก็วับให้แหละเลซี่มาเร็วตามมา เลซี่ไม่โคตรแหลก
เอาจริงทำเกมมันทำโคตรดีนะ
ตอนสแกนผีบางตัวก็น่ากลัวแหละ
โอ้ยแหลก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 
เดินช้ามาก
ทำไมมันไม่เล่นวาร์ปของมันเนาะ
แหลกโคตรย่ามันทำให้หนูแหลก
มีคนเล่นบีวาร์ปด้วยเสียใจ
ย่าทำแหลกอ่ะย่ามันอันเนี้ยจนแหลกเกิน
โอ้แบบเลซี่เดินช้ามาก
ย่ามันแหลกอะพี่ย่ามันทำสมจริงมากแล้วมันคือแหลกด้วยไม่ต้องใส่ย่าก็ได้ แล้วที่เหลือไปไหนเนี่ย
นี่ ชาวประมงอย่าไปคุยกับมันนะมันจะทำให้เราไม่สามารถเดินไปไหนได้ไอ้ชาวประมงบ้านั่น
ที่เหลือที่เหลือที่เหลือไปไหนอะ
ใช่คุยน้ำด้วย
ที่เหลือไปไหนแล้วอะ
ก็ตะ
เดินตรงมาเลย
เดินตรงไปเลย
แล้วพวกพี่อยู่ไหนกันแล้ว
อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลังน้องนี่แหละแต่ว่าแบบ
อยู่ไหนวะ
เดินมาไม่ทันสักที
เป็นคน
ไหนวะ
ประมง
กุญแจมีอ่ะ นี่ไงเจอละ
พวกพี่อยู่ไหนพวกพี่อยู่ไหน
นี่มาละ
เจอ
Talk to the farmer เราควรคุยกับคนทำนาเหรอ
แผล เย่
จำเป็นเหรอ
ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่
ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย
ไม่ต้องคุยไม่คุยมันคุยนาน
ต้องคุย ไปเดี๋ยวผมกับลิงจะเป็นคนนำทางเอง
มานี่มา
แล้วขอเอาไว้ตอนเจอรูปปั้นอ่ะ
ทำไมมันมีเสียงนาฬิกา
รู้สึกว่าลูกปั้นมาขยับได้
ขวาร้ายซ้าย
เฮ้ย
ว่าอะไรเสือ
เลซี่ฟังพี่นะ
ไอ้เย้มาตรงนี้
มันจะมีรูปปั้นบางรูปปั้นไว้ที่มันขยับได้
เอาทำไมพี่
ทางนี้มาทางนี้
จริงดิ
ใช่
หมาตรงนี้ดิ
ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นคือ
นี่ ขวาดีซ้าย
แล้วขอบ
ออกไปขวาเหรอ
ขวาร้ายซ้ายดีมันไม่มีจริงหรอก
ตามมานี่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  ไปขวาไปขวาเอ้ยไปขวาอย่าไปซ้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียลูกปัดขยับได้ชิบ
ว่า
มันเห็นคุณเหมือนลูกปัดขยับได้อะ
เดินแล้วขอบ
เพราะฉะนั้นคือ
เดินแล้วขอบแล้วขอบ
พยายามแบบอย่าไปอยู่ใกล้ๆมากนะมันรูปปั้นบางรูปปั้นมันขยับได้และแม่งมืดชิบหายเลย
อืมถูก
โอ้ยไฟมันไม่ขยับอะมันไฟไม่ทำงาน
เฮ้ยมองอะไร
นะลงเลย
ตัวนี้ไม่ขยับ
ลงไปฮะ
เอาไปยืนเด้ามันทำไม
เฮ้ย
อู้
ว้าว
ไป
ไอ้พวกนี้มันมีอารมณ์กับผี
คุณโอเคหรือเปล่าครับคุณยังไหวหรือเปล่าครับ
เสียง
เออ
ฟื้นดิคะฟื้น ฟื้น
ตายแล้วมั้ง
แล้วขอบ
เออ
แต่หน้าแหละของจริง
โอ้โหลูกปั้นเต็มเลย
อย่าพูดได้ไหมพี่หนูยังไม่ได้เตรียมใจไว้เลย
แล้วขอบแล้วขอบ แล้วขอบ เตือนไว้ว่าต้องลบขอบ
พี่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 เอ๊ะปัดเยอะจัง
ที่ลบขอบ
ล้อมขอบล้อมขอบพยายามล้อมขอบนะ
ใช่ลบขอบ
ต้องล้อมคอ
มันมืดอะพี่เอาจริงมันมืดอะ
ไฟไม่โหลดเลย
มาเลย
ข้ามมือ
บางตัวมันขยับได้ระวังไว้ พยายามล้อมขอบ
เฮ้ยเอาอะ
อย่าเพิ่งทิ้งผมไปไม่ได้
มานี่มานี่ โอ้โห อีกคนนึงไม่ยังอยู่อีกไกล
เจอบ้านคิว
เราทิ้งเขาไว้แล้วเราทิ้งเขาไว้แล้วปล่อยให้เขาชะตากรรม
เดี๋ยวเขาก็มา
อามุยมาแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ teleport มาเอง
เออน้องมาแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ teleport มาเดี๋ยวเขาก็ teleport มา
มาแล้วมาข้างหลังเนี่ย
อู้ใครวะนั่น
เออใส่ พระสวดเสียงพระสวด
นี่ขนาดเคยเล่นมาแล้วมันยังขนลุกเลยว่ะ
โอ้โหเสียงเพลงไม่อย่างดัง
ใครมันมาเปิดเพลงพระสวดอะไรแถวนี้
มารู้
เปิดประตู
อาตมาอาตมาอยู่ไหนอาตมา
เรียบร้อยครับ
อาตมาช่วยลูกด้วยอาตมา
โยมหรือเปล่า โยมหรือเปล่า
<laughs>
ไอโอ
เอ้า
อาตมาเรียกแทนตัวเอง
ใครมันยืนเต้นวะเนี่ย
ใครอะ
เอาเลซี่มานี่เร็ว
โอ้ไม่นะทางนี้ยังบ่ผ่านเลย
เอาไปทางไหนอะ ทางนั้นเปล่าพี่
อันนี้ อันนี้แหละของจริง
เข้าไป จนกว่าหน้าจอจะดับเออมาตอนไหน
หนูขอหันหลังไว้ดีกว่า น้องขอหันหลังไว้
นี่อะไรด่านโรงแรมนี่แหละแม่งโคตรน่ากลัว
อืมมันจะมีสีแสง
วะ เจอวับละ
ที่เหลือ
สีแสงแล้ว
รอก่อนน้อง
ที่เหลือหาย
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ยอย่าทิ้ง
เกมกระจอกแม่ง
นี้
นี่ใครมานอนตายตรงนี้
เดี๋ยว ขอซ้ำขอซ้ำขอซ้ำ
วันนี้
แล้วเด็ก
บอก บอกเลยด่านนี้แม่งโคตรยากอ่ะผมกว่าจะผ่านได้เป็นชั่วโมงอ่ะ
เออ
ได้ยังอย่างอยากอ่ะ
มาเข้ามาในลิฟต์มา
อ้าวเอาเอา
ไม่เป็นไรผมลุก
เลซี่เข้ามาในลิฟต์
จะผ่านได้ โอเคหน้าจอดำละ
หนูคุยกับมันอยู่ คลิก to continue คลิก to continue แป๊บ
เราจะเจอตัวอะไร
ยุง โกง
รอหนูด้วยรอหนูด้วย
โอ้มันว้าไปแล้วจ้ะ
มันไม่ว้าไปหนูอ่ะหนูคุยกับมันอยู่อะดิ
เออเดี๋ยวมันก็เลิกคุยเองลองก็รอแป๊บ
โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวรอเลซี่แป๊บนึงนะ
ไม่มีใครบอกด้วยเลยว่าห้ามคุย
มานี่มา
ไป
โอ้ my god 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 โอ้ my god
เกิดอะไรขึ้น
เดินขโมยไปเลย
มีผีเล่นเป็นโนได้เวิร์ดตรงนี้
ทุกพี่ระวังมีผีเล่นบีวายอยู่
มาดิมาดิมาดิ
มันไม่ตามคนอื่น
วิ่งวิ่งผ่านไปเลย มาเนี่ย
ไม่พี่จะโอ้ ผมลอกผมลอก
เอาใครแตกวะ
ผมแตกผมแตก
คุณใส่แว่นสีดำอีกคนนึง
ป่าไม้ได้
อะไร
เอา
เร็วเดี๋ยวผมล่อเขาอยู่ผมล่อเขาอยู่
มานี่
แป๊บนึงผมต้องเข้าใหม่
เย้ผมมาถึงด่านยากแล้วแม่งต้องมานั่งถ่ายรูปอีก ผมวิ่งมาทางนั้นอ่ะผมจุกมันมาแล้วก็มาอีกมาที่ลิฟต์ได้แล้ว
อ๋อต้องไปทางขวา
อ๋อ
หนูต้องเก็บพลังงานวิ่งไว้
อันนี้มา
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน
ต้องจุกส่วนมันเนี่ย
ถ่ายรูปเก็บไว้
หนีหนีหนี ไม่
ไม่ฮะ
มานี่เร็ว เลซี่เอาเลซี่หาย
เอ้า
เดซี่ตายแล้ว
ต้อง
มันเกิดใหม่ด้วยเหรอ
เลซี่
เอ้า
มารับดูหน่อยหนูกลัว
ใช่กดไหนอ่ะ
วิ่งตามทางไปเลยวิ่งจนกว่าจะเจอลิฟต์
เอ้ย ด่านนี้เลยพี่
เร็วรอพี่สองคนนั้นมาก่อน
โอเค ที่เขาเอาไว้
อันนี้ใช่ลิฟต์ไหมอันนี้ใช่ลิฟต์ไหม
ไอ้ด่านนี่แหละรับรอง เบคอนกรีดแน่
กรีดแน่นอน100%ชัวร์300%
ลิฟต์ทางไหนเอาลิฟต์ทางนี้
นี่ตามพี่มาลิฟต์ทางนี้
ได้โปรดอย่ามี jump scare ได้โปรดพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย
มีน่าจะน่ากลัวกว่าเดิมเลย
โอเคอันนี้แหละของจริง
พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยได้โปรดอย่ามี
มีแน่นอนมีแน่นอน
jump scare
มี jump scare เหรอ
เนี่ยไอ้ด่านนี่เลยแม่งโคตรยาก
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายรูปใครมีรูปก็ถ่ายเอาไว้
ตามมาตามมาตามมาผมถ่ายรูปไว้แล้วตามมา
โอเคตามเอเลี่ยนไปและเอเลี่ยนเอ้ยเลซี่คืออย่าช้า ได้โปรดพี่
หนูกลัว
เคยเล่นเกมนี้
ขี้เกียจ
ไม่คือมันเดินช้าอยู่แล้วพี่
อยู่
แล้วคันนี้เริ่มไม่แหลกแล้วแต่กระตุกนิดนึง
เดี๋ยวมาวิ่งเลยนะวิ่งเลย วิ่งเลยจะได้ไปเร็ว
โอเคมาตาม เดินเป็นแถวมา
โอ้ย
แล้วคอมกูโอ้
ๆระวังนะตรงนี้มีผีอยู่หรือเปล่าวะ
ผีมันวิ่งเร็วมาก
แล้วทางแบบนี้แหละมีผี
อ๋อ อ๋อตรงนี้ไม่มีผีตรงนี้ไม่มีผีดูละหรือว่ามีวะ
สารว่าพี่จำได้ว่ามีตั้งแต่ต้นทางแล้วแหละ อะไรวะ
อะไรวะ
ขนาดเสียงยังตกใจ เออทางนี้แหละมีผีอ่ะ
เดี๋ยวเดินตรงไปเลยเดินตรงไปให้สุดเลย
จำได้จำได้
ตรง
เดินตรงไปให้สุด
โอเคมาเอเลี่ยนรู้ทาง
ตรงนี้เปล่าวะไม่รู้หลงแผนที่แล้วอยู่ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
แผนที่มันกลับหัวหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวตรงนี้ถูกละ แล้วก็ตรงนี้ข้างหน้าจะมีผีอยู่
โอ้โห ไม่น่าบอกอะ
มีผีแล้วก็
เดี๋ยวดิ
เอ๊ะ เอ๊ะหรือเปล่าวะทำไมเอาแผนที่เนี่ย
ใครที่นำหน้าจะโดน jump scare ก่อน มั้งนะ
ใช่
ถ้างั้นเอเลี่ยนเลยนำหน้าไปเลยเราไม่มีทางนำหน้าแน่นอนโอ
ระวัง
jump scare
ระวังผีคลานมันจะมีผีคลานอยู่อะน่ากลัวมากเลย
คนน่ากลัว
อืม
ขนาดแบบแต่งนิดแต่งหน่อยยังน่ากลัว
เฮ้ยทำไมไม่เจอผีเลยวะ
เอาจับผีแต่งหน้าเลยจับผีแต่งหน้าเลยจับผีแต่งหน้าอะไรอย่างนั้นอะเอาแล้วคนหายอ๋อยังอยู่
ท่านจับผีแต่งหน้าไม่ได้
เหมือนกลับมาที่เดิม
อ่า มันกลับมาที่เดิมอะ
เอาง่ายๆ
แผนที่มันกลับหัวหรือเปล่า
เดินวนไป
พี่ว่าต้องเลี้ยวขวาว่ะ
แผนที่มันกลับ
เออทางนี้แหละจำได้
ไม่แผนที่ กลับหัวหรือเปล่า
อุ้ยผีตรงนั้นผีตรงนั้นผีอยู่ตรงนั้นผีอยู่ตรงนั้น
แผนที่กลับหัว
มาหาผมนี่มาหาผมนี่
ไม่ถึงผี
<laughs> พี่ว่าต้องเลี้ยวขวาเมื่อตะกี้
ไม่ตกใจเห็นเลยอะ
มันกลับมาที่เดิมยังไงก็ไม่รู้
อืม
มันจะมึนอ่ะมันเป็นเขาวงกตอ่ะ แผนไม่คือแผนที่มันกลับหัวหรือเปล่า
ไม่
ถ้าคือมันถูก ผมเคยเล่นด่านนี้อยู่
ผีมันตามหลังไป
ผ่านมาหมดแล้วแต่ก็ยังไม่แบบเซียนอะไรขนาดนั้น
งงแล้วเนี่ย
เราวนมาทางเดิมเปล่าเนี่ย
เออเหมือนวนมาทางเดิม
อืมโดนจริง
พี่ว่ายังไงก็ต้องเลี้ยว
เออ เออ ว่าไงแต่
ผีแม่งลอยได้
ผีอยู่ข้างหน้า ผียังอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
อืมใช่น้องเลซี่มาเร็ว
เห็นอะไรขาวๆอยู่อะ
หนูต้องเก็บพลังงานวิ่งไว้ด้วยพี่
อ๋อรู้แล้วอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้าย
ไม่คือเรา
เฮ้ยผีตามมาแล้วผีตามมาแล้วผีตามมาแล้ว
ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว
ยังไงต่อน้อง
ใครโดน
ตรง เอาก็เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่
เดี๋ยวนี่มา
เลี้ยวมันจะมีเลี้ยวอีกรอบเลี้ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนี้มานี่
โอเคมาเกาะกลุ่มกันไหม
กลุ่ม เกาะกลุ่มใต้หง
มันมีให้เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ผมใช่ผม
แล้วก็ตรงไปให้สุดทางเลยตรงไปให้สุดทาง
ผมไม่อยากจะ
โอเคตรงไปสุดทางนะ
กลัว
เลี้ยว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 อีกแล้วก็
อือ
อุ้ย ตรงให้สุดเลยตรงให้สุดตรงให้สุดอีกรอบนึง
โอเคซ้ายสุดอีกรอบนึง โอเคอย่าไปดึงระยะผีมากนะโอเคเดี๋ยวผีมันหันกลับมา
ตรงไปให้สุดทาง Yes แล้ว แล้ว
โอ้โหโอ้โห
ถึงแล้ว
ไม่
เย้ผม
มันเฝ้าทางอ่ะเดี๋ยวมันเฝ้าทางที่เราจะไปอ่ะเอาไงดีวะ
มัน teleport ได้ไหมอ่ะ
ผม
ไม่ได้ไม่ได้
รอดอยู่คนเดียวเนี่ยมั้ง
ทำยังไงอ่ะ
มันมีทางอ้อมไหมอ่ะ
อยู่ไหนผมรอดแล้ว
โอ้นี่
รอดเลี้ยว
มันมาแล้ว
นี่ไงนี่
มันมาแล้ว
น้องเห็นพี่ไหมเมื่อกี้พี่เห็นพี่เดินผ่านไปอ่ะนี่ตรงนี้หันหลังมากลับมา
นี่มานี่มานี่มานี่
แหมน้องรอดแต่อีกคนนึงเขาตายค่ะ
เอา มานี่ไปไหน
เอ้าของผมหน้าจอบัก
นี่ไงผ่านแล้ว โห
เอ้าแล้วพี่จ๋า
เอาพี่จ๋าไปไหนน่ะมานี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่าน
ให้น้อง
ให้คนเดียวก็รอดหมด
โอ้ย
ผ่านคนเดียวก็รอดหมด
อ๋อนี่ไงงานร้อนใหม่
แล้วก็ชนะ
นี่ตั้งสาม
เกือบเกือบ
โอ้ย
เกือบไม่รอด
หัวใจ
หัวใจจะวาย
หัวใจจะเป็นวายหมดแล้ว
ผมไม่โดน jump scare เว้ยเป็นไงล่ะ
ไม่คือไอ้นี่มันวิ่งไวมากอะ
โอ้โหแล้วไม่ตลก
รอบเดียวก็ผ่านแล้วอ่ะ
เออ
เดี๋ยวดูเอาน้ำเก็บก่อน
เฮ้ยพี่ยังไม่เคยตายเลยอะ รอบแรกอะเนี่ยปกติตายเป็น10 รอบอะ
ตายไปรอบนึง
วัน
วัด
เอาอันนี้มันวิ่งไม่ได้แล้วเหรอ
นี่คืออะไร
คราวนี้มันวิ่งไม่ได้แล้วพี่
รามาก
วิ่งไม่ได้แล้วใช่
เอาแต่ละเพลง
Where am I คราวนี้มันวิ่งไม่ได้แล้วเอาไงอะ
นี่ไง จบแล้วจบ chapter 1
มันวิ่งไม่ได้แล้วอะ
โอ้
แล้วก็
The end of chapter 1
มันวิ่งไม่ได้แล้ว
รอหนูด้วยมันวิ่งไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่มีผีแล้วไม่มีผีแล้วไม่มีผีแล้วจบแล้ว
อ๋อ ไม่รอหนูหน่อยหนูเดินช้า
จบแล้ว เย
เย้้ถ่ายรูปล่ะ
มันง่ายเกินอ่ะ chapter 1อ่ะง่าย
อย่าบอกนะจะเป็น chapter 2
ไป chapter 2 ต่อ